สวัสดีครับผมทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์นะฮะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องประเด็นการเมืองกรณีมีเอกสารหลุดออกมาผ่านโซเชียลมีเดีย ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยการ การที่มีเอกสารหลุดมาทางโซเชียลมีเดียซึ่งเป็นเอกสารของนายมีชัยฤชุพันธ์ซึ่งเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ผมคิดว่าเป็นการจงใจปล่อยข่าว นะเพื่อชี้นำสังคมให้เห็นว่า แนวโน้มศาลอาจจะตัดสินตามที่นายมีชัยแสดงความคิดเห็นก็คือว่าการนับระยะเวลาแปดปีนายกประยุทธ์เริ่มนับตั้งแต่วันที่หกเมษายนปีหกสิบก็เท่ากับพลเอกประยุทธ์จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ต่อไปนะเหมือนเอกสารฉบับดังกล่าวเหมือนการชี้นำศาล นะครับถึงแม้รัฐบาลจะประกาศว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นเอกสารจริงหรือไม่อย่างไรแต่ผมว่านะเป็นเอกสารจริงผมเชื่อ นะเพราะถ้ามันเป็นเอกสารเท็จ โดยมารยาทแล้วนายมีชัยก็น่าจะออกมาโต้แย้งคัดค้านแล้วหรือไปแจ้งตำรวจว่าผิดพรบคอม นะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับทั้งนายมีชัยและนายวิษณุ ประสานเสียง ว่าพลเอกประยุทธ์นั้น นะยังสามารถอยู่ในตำแหน่งได้ต่อนะครับโดยนับวันดำรงตำแหน่งตั้งแต่ หกเดือนสี่หกศูนย์มันก็ยังไม่ครบแปดปีเพราะนั้น ประยุทธ์รอด นะครับอย่างที่ผมเรียนนะยังไงไงประยุทธ์ก็รอดไม่ต้องไปตีความแล้วครับ นะบ้านเมืองในสถานการณ์แบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ